สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยผมก็มาทำคลิปนะครับผมที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเอามาพูดกันเนี่ยนะครับผมขำๆเฉยๆนะแฟนคลับของซูเปอร์แมนเนี่ยก็อย่ามาดราม่าอะไรกันแบบนี้เลยนะครับก็คุยกันสนุกสนุกขำๆกันละกันนะครับโดยเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอ้ยเลื่อนอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ยนะครับเอ้ยอ่าน Reddit อยู่แล้วแบบว่ามีคนเนี่ยนะครับผมยกประเด็นนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยซูเปอร์แมนเนี่ยแน่นอนเลยครับด้วยความว่าถ้าเราจะนับความ make sense ของมันเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วถูกไหมเลยครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครตัวการ์ตูนที่แต่งขึ้นมา แต่ก็เรียกได้ว่ามีคนเนี่ยนะครับผมอยากจะมา discuss มาถกเถียงกันนะครับผมว่าแบบเอ้ยเนี่ยถ้าซูเปอร์แมนอ่ะมันมีจริงๆนะครับผมแล้วมันมาที่โลกเนี่ยมันไม่น่าจะมีรูปลักษณ์เป็นเหมือนที่เราได้เห็นกันก็คือเป็นบุรุษเหล็กกล้ามบึกเลยถูกไหมแต่ซูเปอร์แมนที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะครับผมมันน่าจะเป็นเหมือนซูเปอร์แมนที่มาจากซูเปอร์แมนจากอีเวนต์ Flashpoint ซะมากกว่านะครับเรียกได้ว่าอันนั้นน่ะมันจะดูสมจริงมันจะดูเข้ากับพลังที่ซูเปอร์แมนมีอยู่ถึงแม้ว่าพลังนั้นน่ะมันก็ไม่ make sense ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วทีนี้เองทำไมล่ะครับซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับผมใน Flashpoint เป็นยังไงทำไมมันถึงดูสมจริง แล้วก็ดูจะแบบเหมาะกับความเป็นจริงมากกว่าซูเปอร์แมนจากซูเปอร์แมนปกติที่แบบกล้ามบึกหล่อล่ำเลยนะครับคือซูเปอร์แมนในเวอร์ชัน Flashpoint เนี่ยนะครับผมเป็นซูเปอร์แมนที่ถูกจับมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้โดนแสงเนี่ยก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะครับผมกลายเป็นซูเปอร์แมนที่ไร้กล้ามนะครับเป็นซูเปอร์แมนที่ตัวแบบงอกหงอยไงครับผมเป็นซูเปอร์แมนตัวก้างๆอะไรแบบนี้นะครับเหมือน Stickman แต่ก็เรียกได้ว่าก็ดูเป็นคนนะเป็นคนที่ผอมมากๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่า ซึ่งหลายๆคนก็หยิบยกเรื่องราววิทยาศาสตร์มาทำให้ผมเนี่ยก็เลยสนใจเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบอิงกับความจริงอะไรสักเท่าไหร่แต่มันก็มีการวิเคราะห์กันที่ฟังดูสนุกดีนะครับโดยเขาบอกว่าซูเปอร์แมนเนี่ยจริงๆมันต้องแบบผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยอะไรครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับด้วยความที่ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยมันดูจะเก่งเวอร์ถูกไหมพลังด้วยความเป็นชาวคริปโตเนียนเนี่ยมันเก่งเกินมนุษย์อยู่แล้วมันแบบโอ้โหต่อยทีเดียวแม่งตึกกระจุยอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยความที่ว่าด้วยเผ่าพันธุ์มันมีแรงมากขนาดนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมมันไม่จำเป็นจะต้อง develop กล้ามเนื้อขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นยังไงเลยครับแบบว่าเวลากล้ามเนื้อเราจะใหญ่ขึ้นเนี่ยคือเราต้องเจอแรงต้านที่มันมากขึ้นถูกป่ะแบบว่าเรายกน้ำหนักเนี่ยกว่ากล้ามจะใหญ่ได้อะมันก็ต้องยกหนักขึ้นกล้ามเนื้อฉีกหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆแบบโอ้ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิดแต่ในกรณีของซูเปอร์แมนเองเนี่ยไม่ว่าเขาจะยกหนักแค่ไหนอะกล้ามก็ไม่โตครับเพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ไหวไงกล้ามเนื้อไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องยกน้ำหนักเพิ่มเพราะว่ามันไม่ได้หนักอะสำหรับเขาคือแบบเหมือนยกลมมาถูกว่ายกโอ้โห100 โล1,000 โลเนี่ยเหมือนยกลมอ่ะกล้ามเนื้อก็ลีบอย่างนั้นก็ยกได้สบายเพราะฉะนั้นเองร่างกายจะไม่มีความจำเป็นนะครับผมที่จะต้อง สร้างกล้ามเนื้อเพิ่มก็เรียกได้ว่ากล้ามแบบรีบๆเนี่ยก็พอแล้ว แล้วถ้าอยากสร้างจริงๆเนี่ยมีวิธีไหมก็เรียกได้ว่าคงจะยากมากๆแหละต้องยกน้ำหนักแบบว่าให้ตัวของเขาอะยกจนแบบแทบมันจะยกไม่ไหวอะถูกไหมต้องให้ซูเปอร์แมนมาออกกำลังกายอะซึ่งแน่นอนมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันจะมีอะไรในโลกที่จะมีแรงต้านขนาดนั้นพอแล้วให้แบบคนคนหนึ่งอะยกได้ถูกป่ะมันจะไปเอาเมืองทั้งเมืองมาให้ยกอย่างเงี้ยยกเป็นแบบเหมือนยกน้ำหนักแต่ยกเมืองแทนมันก็คงดูตลกอะถูกไหมมันก็คงดูไม่ make sense ก็เรียกได้ว่าสุดท้ายนี้เองเนี่ยก็มันก็ไม่ได้เครียดอะไรนะอย่ามาพูดถึงแบบความสมเหตุสมผลอะไรกันมากก็แบบเอ้ยเนี่ยถ้ามันสมเหตุสมผลเกินการ์ตูนก็ไม่สนุกสินู่นนี่นั่นก็เรียกได้ว่าเราก็ฟังเอาไว้ขำๆก็พอนะครับก็เรียกได้ว่าผมเห็นมันก็น่าสนใจดีก็เลยโอเคเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันดีกว่าก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมที่แบบมาคุยกันสนุกๆอะไรแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปพูดถึงเรื่องราวของหนังที่น่าสนใจอะไรพวกนี้กันต่อดีกว่านะครับโอเคนะครับผมยังไงในวันนี้ก็มากันคลิปสั้นๆเท่านี้เลยครับผมก็ขำๆดูกันสนุกๆท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เหมือนกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ